ตะเอ ตะเอ กินยอดกระถินอิ่มแล้ว แป้งร่ำกินยอดกระถินอิ่มแล้ว ไปนอนเลยลูก กราบสวัสดีค่ะ ช่องบุญชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยค่ะ พา FC มาส่องดูใบบัวนะคะ ใบบัวนะคะ บัวที่น้องมนเอามาขยายพันธุ์ด้วยใบนะคะ มันก็เริ่มที่จะแตกใบอ่อนออกมาแล้วนะคะ อย่ามีงูเลื้อยออกมานะ ชักจะหวาดเสียวนะคะ ก็คือ หวาดระแวงนะคะ FC ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนมุมไหนนะคะ หวาดระแวงไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้ นี่ไงนะคะ นี่คือบัวที่น้องมนเอามาขยายพันธุ์ด้วยใบนะคะ มันแตกใบอ่อนแล้วนะคะ FC นะคะ แตกใบอ่อนแล้วนะคะ บัวที่นำมาขยายพันธุ์ด้วยใบ อันนี้ก็เพิ่งจะแตกออกมานะคะ เพิ่งจะแตกรากแตกใบอ่อนออกมา ลูกออสก็เยอะนะคะ ลูกออส นี่ค่ะ FC นี่มันจะแตกอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่คือบัวที่น้องมนนำมาขยายพันธุ์ด้วยใบนะคะ เด็ดเอาใบเข้ามาลอยไว้ แล้วเขาจะแตกใบอ่อนแบบนี้ออกมานะคะ นี่นะคะ ก็ได้บัวสีสวยๆง่ายๆนะคะ เขาก็จะแทงรากนะคะ รากที่อยู่ใต้ล่างเนี้ย เขาจะแทงรากหยั่งลงไปนะคะ หยั่งลงไปใต้ก้นกระมังนะคะ หยั่งลงไปที่ดินใต้ก้นกระมังนะคะ รากบัวมันยาวเนาะ นะคะ แตกใบอ่อนออกมาเยอะเลยนะคะ นี่ก็แตกออกมานะคะ อันนี้คือบัวเริ่มแตกใบอ่อนมาเยอะนะคะ มีใบอ่อนเกิดขึ้นมาเยอะเลยนะคะ บัวหลายสีนะคะ อยู่ในกระมังนี้นะคะ มีรวมกันหลายสีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวรอชมตอนมันออกดอกนะคะ ว่าจะมีกี่สีนะคะ มีสีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวรอลุ้นนะคะ รอชมนะคะ ตอนนี้ก็ใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยบัว พอใส่ปุ๋ยบัวปุ๊บก็แตกใบอ่อนออกมาเพียบเลยนะคะ เต็มกระมังเลย เดี๋ยวไปดูบัวหลวง ตรงนี้นะคะ ถ้าปลูกผักแล้วไม่ได้ผล ปลูกผักแล้วมันโตยากนะคะ เดี๋ยวน้องมนจะปลูกเป็นพริกกับมะเขือเทศแทนนะคะ จะเอาพริกกับมะเขือเทศแล้วก็มะเขือเปราะนะคะ มาปลูกแทนพวกผักนะคะ พวกผักเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะคะ ถ้าปลูกแล้วมันโตยากมันนานได้กิน น้องมนก็จะไม่ปลูกมันนะคะ ก็จะเลิกปลูก แล้วเอาพริกกับมะเขือมาปลูกแทนนะคะ มันจะได้กิน เร็วกว่าปลูกผักพวกนี้นะคะ ปลูกมะเขือเทศมั่งพริกมั่งอะไรเงี้ย น้องมนว่ามันน่าจะได้กินไวกว่าปลูกผักพวกนี้นะคะ นี่ผักสลัดกำลังโตนะคะ อันนี้ก็คะน้าก็กำลังจะโตนะคะ กำลังจะโต อันนี้ก็ ผักกาดกระจ้อนนะคะ ไม่โตเลยนะคะ ขึ้นเพียบแต่ไม่โตเลย อันนี้ก็คือโตแล้วนะเนี่ย โตได้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวรอให้มันออกดอกก่อน ค่อยเก็บดอกไปกิน นี่ก็คะน้านะคะ คะน้ายอดฮ่องกงนะคะ ยังไม่เห็นยอดสักทีนะคะ เห็นแต่ ต้นนะคะ ต้นที่มัน รู้สึกมันจะแก่แดด มันไม่มียอดเลย มันไม่เป็นยอดให้น้องมนเลย เลยอดกินคะน้าปลาเค็มเลย ตั้งหน้าตั้งตารอกิน ผัดยอดคะน้าปลาเค็มอยู่ เมื่อไหร่จะได้กินไม่รู้เนี่ย ถ้ามันไม่งามไม่ขึ้นนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นปลูกพริก แล้วก็มะเขือเทศ มะเขือเปราะนะคะ ปลูกแทนตรงนี้เลยนะคะ จะรื้อออก รื้อผักออก ปลูกในสิ่งที่มันได้กินไวดีกว่า มาดู บัว โอ้โห บัวหลวงออกดอกแล้วค่ะ FC โอ้โห คิดว่าจะไม่เห็นดอกบัวหลวงแล้วนะ ตอนซื้อเขามานะคะมันออกดอกแต่ตอนอยู่กับน้องมนนี่เพิ่งจะเห็นดอกมัน นี่นะคะดอกบัวหลวงนะคะ อันนี้คือดอกเก่าที่มันแก่แล้วนะคะ ก็คือน้องมนเก็บเม็ดมันไว้เอาไว้เพาะใหม่นะคะเอาไว้เพาะใหม่ โอ้ FC อุ้ยมีช่อดอกเล็กๆด้วยค่ะ FC นั่นนะคะ ออกดอกเล็กๆออกดอกเล็กๆขึ้นมาเพิ่มอีก โอ้ดีใจมากๆเลยนะคะ ดีใจมากๆเลยที่บัวหลวงออกดอกแล้วนะคะอุ้ยนั่นอีกดอกนึงค่ะ FC นั่นนะคะ นั่นก็อีกหนึ่งดอกนะคะ โอ้โหจะได้เห็นบัวหลวงสวยๆแล้วนะคะ ต้องเอาปุ๋ยมาเร่งใส่แล้วนะเนี่ย เอาปุ๋ยดอกบัวมาเร่งใส่แล้วนะเนี่ยก็จะได้ออกช่อดอกเยอะๆนะคะ ก็คือน้ำมนต์ต้องเก็บใบออกอย่างนี้นะคะต้องเก็บใบออกมาพาดใส่ ปากกระถางไว้เพราะว่า ต้องการให้แสงแดดมันส่องลงไปในน้ำเพราะว่า ถ้าแสงแดดมันไม่ส่องลงไปในน้ำเนี่ย บัวมันก็จะไม่ออกดอกเพราะว่ามันไม่ได้รับแสงแดดนะคะ มันไม่รับแสงแดดบัวจะไม่ออกดอก น้องมนต์ก็เลยต้อง เก็บเอาใบบัวนะคะ มาพาดไว้ปากกระถางแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้แสงแดดมัน ลงไปในอ่างบัวให้มันแสงแดดมันส่องถึง ดอกบัวมันถึงจะออกดอกเยอะนะคะ เนี่ยที่แน่ๆก็เห็นแล้วนะคะเนี่ย ดอกบัวหลวงนะคะบัวบูชาพระนะคะ ออกมาแล้วใบก็เริ่มงามค่ะใบเริ่มชูช่อขึ้นแล้วนะคะ ใบเริ่มชูช่องามขึ้นแล้ว วันนี้ไฟดับ วันนี้ไฟดับนะคะสงสัยเขาจะทำสายไฟอยู่ ที่ใดที่หนึ่งนะคะ วันนี้ไฟดับมืดตึ๊บ นะคะ ดีที่ยังมีไฟโซลาร์เซลล์นะคะส่องอยู่นะคะถ้าไม่มีไฟโซลาร์เซลล์เนี่ย สงสัยจะมืดนะคะมืดไม่มีแสงเลยนะคะ ยิ่งแถวนี้ไม่มีไฟแถวถนนด้วยนะคะมันมืดไปหมดเลย เดี๋ยวน้องมนต์จะชำต้น จันผาก่อนนะคะเดี๋ยวชำต้นจันผาใส่ ถุงดำไว้ก่อน ชำไว้ให้มันออกรากก่อนแล้วค่อยย้ายไปลงปลูกลงดินนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ติดตามชมคลิปจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณ FC ทั่วโลกที่เมตตาเข้ามารับชมค่ะขอทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงมีโชคมีลาภร่ำรวยทุกท่านค่ะ กับสวัสดีค่ะ แดงเสริมทรัพย์แดงเพิ่มทรัพย์นะคะ ส่วนต้นนี้ก็ เหลืองนะคะเหลืองพระจันทร์นะคะ อันนี้ก็คือเหลืองพระจันทร์นะคะ อันนี้ก็คือ อะไรนี่ ชมพู อมขาว ไอ้ที่เอามา เสียบยอดนะคะ เอามาเสียบยอด อันนี้คือเหลือง หรือขาวหิมะ จะมีเหลืองพระจันทร์แล้วก็ขาว หิมะนะคะ เหลืองพระจันทร์กับขาวหิมะที่เอามาเสียบยอดไว้ตรงนี้นะคะ น้องมนไม่รู้ว่าตอนไหนมันจะเป็นขาวหิมะนะคะ แต่ตอนนี้สงสัยมันจะหลุดไปเนี่ย สงสัยมันจะหลุดไปเดี๋ยวค่อยเสียบยอดใหม่นะคะ เอาสีแดงตอนนี้ก็จะเอาสีแดงนะคะแดงเสริมทรัพย์นะคะ แดงเพิ่มทรัพย์เอามาเสียบยอดตรงนี้เดี๋ยวเอามาทำใหม่อีกรอบนึงนะคะ แดงเพิ่มทรัพย์นะคะ อันนี้ก็ โอ้ ได้ขยายพันธุ์ต่ออีกแล้วนะคะ FC มันออกผลดีๆนะคะ เอามาไว้ขยายพันธุ์ต่อได้ต่ออีกแล้วเนี่ย ต้นเล็กๆ ก็ค่อยๆเลี้ยงไว้นะคะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะเพราะว่า ซื้อมาจากชาวบ้านนะคะ ก็ไม่ได้ จัดรากตั้งแต่แรกนะคะ ไม่ได้จัดรากไม่ได้เลี้ยงรากตั้งแต่แรกมันก็เลยเป็นทรงนี้นะคะ มันก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่